ในการผลิตยุคใหม่ ทุกมิลลิเมตรของแผ่นไม้ คือข้อมูลที่รอการปรับให้เหมาะสม WoodsoftNesting ช่วยให้คุณใช้ประโยชน์จากแผ่นวัสดุได้สูงสุด อย่างชาญฉลาดแม่นยำ และมีประสิทธิภาพ อัลกอริทึมขั้นสูงของซอฟต์แวร์จะจัดเรียงชิ้นงานนับร้อย แม้แต่ชิ้นงานที่กลวงโค้ง หรือมีรูปทรงซับซ้อน ให้อยู่ในเลเยอร์ที่กระทัดรัด และคำนวณอย่างแม่นยำ แต่ละแผ่นจึงกลายเป็นแผนที่การตัดที่เหมาะสมที่สุด ไม่มีพื้นที่เสียเปล่า ไม่มีของเหลือทิ้ง ผลลัพธ์ชัดเจน มองเห็นได้ พร้อมสำหรับเครื่อง CNC ชิ้นงานโค้งรูปตัว U C หรือ L จะถูกหมุนและจัดวางเข้าด้วยกันโดยอัตโนมัติ ส่วนชิ้นเล็กจะถูกจัดวางไว้ภายในชิ้นกลวง เทคนิคเหล่านี้ช่วยลดช่องว่างที่ไม่ได้ใช้ และเพิ่มประสิทธิภาพการใช้วัสดุให้สูงสุด ด้วย WoodsoftNesting การใช้วัสดุอย่างมีประสิทธิภาพอยู่แค่เพียงคลิกเดียว WoodSoft การเพิ่มประสิทธิภาพการตัดอย่างชาญฉลาดสำหรับโรงงานยุคใหม่ทุกแห่ง